โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตทีมแล้วก็ลงนิโคนานะนะครับผมหาเชลนะครับในโหมด อินเฟอร์โน แล้วกันนะครับผม มาดูครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวขอมาอัปเดตตัวละครที่จะใช้ลงก่อนแล้วกันนะ ผมจะใช้ลิลลี่นะครับผมอัพ skill หนึ่งเต็มเหมือนเดิมนะครับผม speed รวมกันอยู่ที่ประมาณร้อย ห้าสิบ นะฮะร้อยสี่เก้าเอ่อสองร้อยสี่เก้าสองร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับผม เอ่อแล้วก็จะเป็นเฟย่ามืดนะครับผม skill หนึ่งก็เต็มนะครับผมโจมตีปกติ อีกหนึ่งตัววาเลเรียนนะครับผม ulti เต็มเนาะใช้เป็นน้องหมีเพิ่มโล่นะครับผม อีกหนึ่งตัวเป็นฟากัสฟากัส skill สองกับ skill หนึ่งเต็มนะครับผม ก็ใช้ฟากัสเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะส่วนออฟของหมีเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยเนาะส่วนมากจะเป็นเพิ่มแค่พวกแบบ เอ ซี ซี นะครับผม ของนี่ก็ ไม่ตรงด้วยนะ ไม่ตรงสายด้วยนะครับผมแต่ของอ ของ ซาเนียเนี่ยจะตรงสายหน่อยเพราะว่ามี เอ ที ซี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของเลลี่ก็ ไม่ได้มีอะไรเลยมีแค่เลือดกับ damage เฉยๆนิดๆหน่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยว่า โอ้โห นานะนะครับผมในระดับ อินเฟอร์โน แต่ผมลงไว้แล้วมันผ่านแต่มันกดมือนะ นี่เราจะ มาลอง auto ดู ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ จะผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แต่ถ้าผมที่ที่เท่าที่ผมลองมาเนี่ยก็เรียกว่าผ่านประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่านะ คิดคิดในความคิดของผมนะ เดี๋ยวลองกันเลย
偶尔做做白日梦也不错。
โอเคแปะดิบ
皮特翁，我们上！
ทำโล่มา ใส่อีกหนึ่ง ตอนนี้ถ้า auto ซาเนียจะระเบิด stack นะทุกคน ถ้าไม่ auto ก็กดถ้าจะกดมือเนี่ยแปะ dot ต่อได้นะครับผม แต่วันนี้เรามาลอง auto กันเผื่ออยาก เอ เอฟ เค กันเนาะ เหมือนมีภาพไหม คิดว่าไงทุกคน มันมีภาพไหมหรือว่า ยังไงแต่มันมีภาพนะผมว่า อ่าจบได้จบได้ auto ได้นะฮะ ก็ turn บอสดูว่าจะลดเลื่อนลดจะลดไปเท่าไหร่โอ้หายไปข้อหนึ่งจบได้ครับจบได้น่าจะมีภาพเลย โอเคนะครับผมจบที่หนึ่งนาทีสิบสามวินะครับ ขออีกหนึ่งรอบแล้วกัน confirm เป็นหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะ เหมือนเดิมฮะไม่ setting ไม่ล็อกเป้าอะไรกดต่อสู้ไปเลย
随我一起入梦吧。
โอ้แต่ ตานี้ลิลลี่ติด stun นะทุกคน ผ่านไหมเนี่ย
偶尔做做白日梦也不错。
อันนี้ถือว่าแย่เลยนะครับผมเพราะว่าตาเมื่อกี้ลิลลี่ไม่ได้ติด stun นะฮะ เดี๋ยวเพิ่งระเบิด stack นะ
也好，
บึ้ม
药就不会再痛了。
แล้วตีไปเมื่อกี้ ฟอกัสกับซาเนียตีไปไม่ติด dot ด้วยนะครับ แย่ละเพราะว่าตอนนี้ มา
都枯萎。
แปะ พี่สนปะ stat ไม่เยอะเลยโอเค อืม มีภาพไหมมีภาพหน่อยขอร้อง จะปวดพีท
让我睡一
อ๋อ แตก แตกนะ ขออีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้คือแย่มากเพราะว่า ตอนแรกแล้วลิลลี่เราโดน stun เลยนะครับ
随我一起入梦吧。
เรามีฟากันโดน stun ก็โอเคไม่แย่ แต่ไปสาม dot ก่อน โอเคเรามี stat เยอะมาก
森林还能听见我的声音吗？
เหมือนจะไม่ดีเลยนะรอบนี้ครับผม อืม รีเดี้ยงไป แตก <coughs> ขออีกหนึ่งแล้วกันทุกคนขออีกหนึ่งแล้วกันนะ สุดท้ายรอบสุดท้ายจะได้บทสรุปเลยว่า จะผ่านแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือห้าสิบ เราต้องกดมือ อืมซาเนียโดนสตันด้วย
做做白日梦也不错。
ผมว่าถ้ากดมือยังไงก็ผ่านร้อยนะ เพราะว่าซาเนียจะไม่ได้ใช้ ulti เนาะ จริงๆอยากให้มันมีการ setting แบบ ฟาร์ม auto ได้เลยอ่ะ จะได้เซตให้ซาเนียแบบไม่ได้ออก skill ulti อย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะดี ระเบิดไม่แรงหรอกเจ้วันนี้มี stack อืมน่าจะไม่มีภาพเลยว่ะทุกคนตอนนี้ ผ่านน่าจะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการอัปเดต ไอ ดี นะครับ หลังจาก คูณสองได้สองวัน หมดคูณสองได้สองวัน คัดโมดูลเรียบร้อยคัดอะไรจน ก็ได้จะได้สุดเท่านี้จริงๆ ถ้าจะฟาร์มจริงๆ กดมือดีกว่า <laughs> อ่ะ auto อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงห้าสิบด้วยอาจจะประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันแล้วกันนะครับผมจะตัวไปพร้อมกันนะทุกคนสวัสดี